สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะทำแป้งข้าวเกรียบฟักทองค่ะ จะทำกินหรือว่าต่อยอดสร้างเป็นอาชีพก็ได้นะคะ ก่อนอื่นต้องเลือกฟักทองที่แก่จัดสีเหลืองเข้มๆหน่อยค่ะ จะทำให้ได้ข้าวเกรียบสีสวย สูตรนี้ใช้เนื้อฟักทอง สี่ร้อย กรัมนำไปต้ม ระหว่างที่รอฟักทองสุก เราจะตำพริกไทยครึ่งช้อนชา กระเทียมสี่กลีบ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตำรวมกันเสร็จแล้วก็ตักใส่ไปในภาชนะที่ใช้นวดแป้งได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายตามลงไป แปด ช้อนโต๊ะ ต้มฟักทองสุกแล้วรีบยกลงจากเตาเลยนะคะ หลังจากนั้นก็รีบตักเอาเฉพาะเนื้อฟักทองใส่ลงไปขณะที่เนื้อฟักทองร้อนๆอยู่ บดให้ละเอียดเลยค่ะ เนื้อฟักทองร้อนๆทำให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็เครื่องปรุงที่เราใส่เอาไว้ละลายเข้ากันได้ดีมากขึ้นค่ะ ใส่แป้งมันตามลงไป เจ็ดร้อย กรัมค่ะ คลุกให้เข้ากับเนื้อฟักทอง ตอนนี้จะใช้มือคลุกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อฟักทองก็ร้อน เสร็จแล้วก็เติมน้ำที่เราต้มเนื้อฟักทองอะค่ะ ค่อยๆเติมลงไปนวดแป้ง ค่อยๆเติมน้ำลงไปทีละนิดนะคะ นวดให้แป้งจับตัวเป็นก้อน ถ้าความร้อนค่อยคลายลงแล้วก็ใช้มือนวดแป้งได้เลยนะคะ ลักษณะของแป้งที่ใช้ได้ก็คือเมื่อนวดแป้งให้เป็นก้อน แป้งจะไม่เหลวไหลย้อยลงมา แล้วปั้นแล้วแป้งก็ไม่แห้งด้วยค่ะ นวดแป้งจนได้ที่แล้วก็ให้หยิบแป้งขึ้นมาเป็นก้อน หลังจากนั้นก็คลึงให้เป็นแท่งยาวๆ แล้วก็นำใบตองมาห่อไว้ค่ะ เตรียมที่จะนำไปนึ่ง ใช้เวลานึ่ง ห้าสิบ นาทีค่ะ แป้งข้าวเกรียบก็จะสุกใสแบบนี้นะคะ หลังจากที่พักให้แป้งเย็นตัวแล้วก็นำมาแกะใบตองออก จะได้แป้งข้าวเกรียบที่เป็นเนื้อใสๆสีเหลืองสวยแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ให้นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้หนึ่งคืน หลังจากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็ตากแดดสัก สองสาม วันค่ะ แผ่นข้าวเกรียบก็จะแห้ง ตากให้แผ่นข้าวเกรียบแห้งสนิทค่ะ จะได้เก็บได้นาน และเวลานำมาทอดจะฟูกรอบไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ ถ้าจะต่อยอดเป็นอาชีพเสริม บ้านสีแดงดูที่คำอธิบายใต้คลิป ติ๊กต็อก ดูใต้โปรไฟล์ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ